สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับบ่าวเจิดก็มีข่าวสารดีๆนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับพี่น้อง ธรรมนัสจ่อถอยโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ก็จ่อที่จะถอยนะครับพี่น้องเนาะ ว่าเจอแรงต้านสังคมบ่ไหวนะครับพี่น้อง สำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแม้ว่าจะผ่านการเห็นชอบ อนุมัติวงเงินออกมาแล้วนะครับพี่น้องเนาะ อนุมัติวงเงินออกมาแล้ว แต่ว่าประชาชนบ่เห็นชอบนะครับ เกษตรกรเฮานะครับบ่เห็นชอบสำหรับโครงการนี้นะครับเด้อ ก็เลยเฮ็ดให้โครงการนี้ชะลอเลื่อนออกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็จ่อที่จะถอยนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับรัฐบาลมันก็ว่าจะช่วยตรงจุดนะครับเนาะ ช่วยตรงจุด แล้วก็เป็นคนละโครงการนะครับพี่น้อง สำหรับปุ๋ยคนละครึ่งกับไร่ละพันนะครับพี่น้อง สำหรับไร่ละพันที่สนับสนุนปัจจัยการผลิตนะครับพี่น้อง สำหรับปุ๋ยคนละครึ่งสิช่วยลดต้นทุนนะครับพี่น้องเนาะ ประมาณนั้นนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าวงเงินนี่ต่างกันแฮงนะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งไร่ละ 500 นะครับพี่น้องเนาะ ปุ๋ยคนละครึ่งไร่ละ 500 แล้วก็เงื่อนไขหลายนะครับพี่น้อง สำหรับไร่ละพันนะครับ เข้ากระเป๋าเลยนะครับพี่น้อง ไม่เกิน 20 ไร่ ก็บ่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับพี่น้อง สำหรับไร่ละคนละครึ่งนี่บ่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน แล้วก็มีเงื่อนไขต้องซื้อปุ๋ยอย่างเดียวนะครับพี่น้องเนาะ โครงการนี้ก็มีจุดแข็งจุดอ่อนนะครับพี่น้อง สำหรับจุดแข็งก็คือว่า รัฐบาลเพิ่นอยากให้ชาวไร่ชาวนาเฮานี่นะครับ นี่น้องเนาะ ใช้เงินโครงการนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับพี่น้อง นำไปซื้อปุ๋ยมาใส่นาอย่างเดียวนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับช่องโหว่นี่ก็มีนะครับพี่น้อง ช่องโหว่ก็คือสเปคปุ๋ย สูตรปุ๋ยต่างๆนะครับพี่น้อง เพิ่นเป็นผู้กำหนดขึ้นมาทั้งเบิดนะครับพี่น้อง ก็มีช่องโหว่ในการหลายนะครับพี่น้องเนาะ ว่าชาวนานี่บ่สามารถสิมีสิทธิ์เอาเงินไปซื้อปุ๋ยยี่ห้ออื่นร้านอื่นได้นะครับพี่น้อง นอกจากทางรัฐที่เพิ่นจัดให้นะครับ นี่คือจุดแข็งจุดอ่อนนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับจุดแข็งของโครงการไร่ละพันนะครับพี่น้องเนาะ จุดแข็งก็คือชาวนาสามารถที่จะเอาไปบริหารจัดการ บ่ว่าจะเป็นค่ารถไถ ค่ารถเกี่ยว ค่าปอก ค่าปุ๋ยได้เบิดนะครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าโครงการนี้มันจะใช้เงินหลายนะครับพี่น้อง ใช้เงินหลาย ประมาณ 50,000 กว่าล้านละเพิ่นว่านะครับ สำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งที่ใช้ 20,000 กว่าล้านนะครับพี่น้อง มันก็ลดลงไปเป็นครึ่งเลยนะครับพี่น้องเนาะ ก็เลยสนับสนุนโครงการนี้ออกมานะครับ แต่ว่าก็ยอมถอยนะครับพี่น้อง เพราะว่าจ่อที่จะยอมถอยใส่เกียร์ถอยแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าเจอแรงต้านจากเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮานะครับ ที่เป็นกระบอกเสียงเข้าไปสะท้อนถึงปัญหานะครับพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าบ่มีเงินสมทบนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินสมทบนี่มันก็ถือว่า สำคัญอยู่นะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีก็บ่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับพี่น้องเนาะ มันจะต่างกันกับไร่ละพันนะครับพี่น้อง สำหรับโครงการไร่ละพัน แม้นเฮาบ่มีเงินสมทบ เฮาก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะครับพี่น้อง ว่าแต่เป็นเกษตรกรนะครับ ขึ้นทะเบียนนะครับ ส่วนโครงการที่นี่แม้จะขึ้นทะเบียนก็ตามนะครับพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีเงินสมทบก็บ่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะครับพี่น้อง นี่คือจุดอ่อนของโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับพี่น้องเนาะ รัฐบาลก็จะศึกษาข้อมูล ศึกษาข้อมูลไว้เป็นปีหน้าพุ้นแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าปีหน้าจึงจะเริ่มโครงการแบบจริงจัง ศึกษาข้อมูลไว้เป็นฐานเสียง ฐานข้อมูลไว้นะครับพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็พอเจอกระแสแรงต้านหลายๆนะครับพี่น้อง ก็จะมีผลต่อฐานคะแนนเสียงในการหาเสียงครั้งต่อไปนะครับ มันก็เลยจ่อจะยอมถอยสำหรับโครงการนี้นะครับเด้อ นะครับ สำหรับรัฐบาลมันก็ว่าซ่อยตรงจุด เพราะว่าจะได้ปุ๋ย เกษตรกรก็สิบ่ได้ไปใช้จ่ายแนวอื่นนะครับพี่น้อง จะได้ซื้อปุ๋ยคือตรงจุดนะครับพี่น้อง ซื้อปุ๋ยซ่อยลดภาระเกษตรกรนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีข้อเสียนะครับ ที่เฮาเอาเงินเข้าไปสมทบนี่แหละครับพี่น้อง บางคนก็บ่มีนะครับพี่น้องเนาะ โครงการก็เลยเลื่อนออกมา เลื่อนออกมา จนกว่า ก็เลยใส่เกียร์ถอยแล้วนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ว่าเกษตรกรที่ส่งเสียงผ่านสื่อต่างๆ ผ่านช่องยูทูบ ผ่านสื่อช่องใหญ่ๆนะครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็เพิ่นก็รับรู้นะครับพี่น้อง รับรู้แล้วก็ยอมถอยนะครับ บ่ว่าจะเป็น สส. เพิ่นนะครับพี่น้อง ทางด้าน สส. เพิ่นก็อธิบายซ่อยนะครับพี่น้องเนาะ ก็รอเบิ่งนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ว่าสิใส่เกียร์ถอยนะครับพี่น้อง ใส่เกียร์ถอย บัดนี้โครงการไร่ละพันเฮาก็จับตาเบิ่งนะครับพี่น้อง พี่น้องเกษตรกรจับตาเบิ่ง โครงการที่จะมาช่วยเหลือเกษตรกรนะครับพี่น้องเนาะ เกษตรกร สำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งมันก็คือว่านะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีเงินสมทบมันก็บ่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะครับ มันไม่สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ มันก็เลยเป็นจุดอ่อนแฮงนะครับพี่น้อง สำหรับโครงการนี้นะครับ มันก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว ลดลงไปครึ่งหนึ่ง โอกาสที่จะเข้าถึงโครงการมันก็ยากไปอีก เงื่อนไขนี่ก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะครับพี่น้อง ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ ช่วยเป็นกระบอกเสียงซ่อยกันนะครับพี่น้อง เกษตรกร ช่วยเป็นกระบอกเสียง ว่าจะคอมเมนต์เข้ามาต่างๆนะครับพี่น้อง คอมเมนต์อาจจะส่งไปถึงรัฐบาลได้นะครับพี่น้องเนาะ ก็เสียงเล็กเสียงน้อยนะครับพี่น้อง ช่วยกันเชียร์กันนะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับ ครับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเจตก็ขอลานะครับ สวัสดีครับ